Homo Finishers สายพันธุ์เข้าเส้นชัย เขียนโดย นิ้วกลม บทที่หนึ่ง มกราคม สองพันสิบเจ็ด หมู่บ้านกล่องกรุงเทพ เป้าหมายที่ทำให้ใจเต้นแรง ทุกวันที่ตื่นขึ้นมา เราไม่มีทางรู้ว่าวันใดจะกลายเป็นหน้ากระดาษที่เริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต หากมองชีวิตเป็นนวนิยายขนาดยาว มนุษย์ผ่านเรื่องราว สิ้นสุดและเริ่มต้นใหม่อยู่ตลอดเวลา ทว่าเราจะมองเห็นจุดเริ่มต้นของช่วงชีวิตใหม่ ก็ต่อเมื่อข้ามผ่านช่วงเก่ามาโดยสมบูรณ์แล้ว เช้าวันนั้นหน้าตาเหมือนวันธรรมดาทั่วไป ผมสวมรองเท้าวิ่งคู่เดิมด้วยความตั้งใจที่ไม่เหมือนเดิม ข้างหน้าคือถนนหมู่บ้านความกว้างกำลังดีสำหรับให้รถสองคันสวนกัน สองข้างเรียงรายไปด้วยบ้านกล่องสี่เหลี่ยม สีขาว ครอบด้วยหลังคาสีเทา ดูผ่านๆก็ออกจะเป็นทิวทัศน์ที่น่าเบื่อสักหน่อย ต้นปีบ ยางนา นนทรี สลับกันให้ร่มเงาตามโซนที่ถูกปลูกเรียงกันไว้ ถนนที่เต็มไปด้วยซอยเล็กซอยน้อย มีเส้นทางหลักตัดตรงร่วมกับเส้นทางรอบสวนหย่อมหน้าหมู่บ้าน ลากต่อกันเป็นวงบรรจบได้ความยาวประมาณสองกิโลเมตร ระหว่างที่ทุกคนกำลังขับรถออกไปทำงาน ผมตั้งใจจะไปมาราธอน หากตัวผมเมื่อหลายปีก่อน หรือกระทั่งปีที่แล้ว มานั่งมองดูสิ่งที่ผมทำในวันนี้ คงได้แต่แสยะยิ้ม มองบน พร้อมกับบ่นออกมาว่า มึงจะทำไปทำไม ผมกำลังพูดถึงการตั้งนาฬิกาปลุกตีห้า ลุกขึ้นมาใส่ชุดวิ่ง สวมรองเท้า แล้วออกมาทรมานร่างกาย ด้วยการก้าวซ้ายขวาไปเรื่อยๆ เป็นระยะทาง สิบ กิโลเมตร ยังไม่ต้องนับว่าจะต้องตื่นขึ้นมาเช่นนี้อีกกี่วันเพื่อเป้าหมายไกลแสนไกล อย่างการวิ่ง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ที่ไม่มีรางวัลใดๆ นอกจากเหรียญห้อยคอที่หาซื้อได้ตามร้านค้าข้างสนามศุภ ผมเคยส่ายหัวด้วยความไม่เข้าใจ เมื่อได้ยินเพื่อนนั่งคุยกันอย่างภาคภูมิใจว่า มันจบมาราธอน หก ชั่วโมง ผมคิดในใจว่าแค่เตะบอลชั่วโมงเดียวก็เหนื่อยจะแย่แล้ว นี่มึงวิ่ง หก ชั่วโมงกันไปทำไม ให้มันได้อะไรขึ้นมา แถมการวิ่งยังเป็นกิจกรรมที่น่าเบื่ออย่างยิ่ง ได้แต่ก้าวเท้าซ้ำๆไปเรื่อยๆ หก ชั่วโมงนี่ถ้าดูหนังก็จบไป สามสี่ เรื่องเลยนะ ในวันนั้นผมไม่มีทางจินตนาการภาพตัวเองวิ่งปูเลงปูเลงเป็นระยะทาง สี่สิบ กว่ากิโลเมตร หรือเป็นเวลา ห้าหก ชั่วโมงได้เลย ยังไม่ต้องพูดถึงว่าทำได้หรือไม่ได้ แต่ยืนยันได้เลยว่าตราบที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน ผมไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นเด็ดขาด แต่เมื่อผ่านชีวิตมาถึงวัยหนึ่ง เราย่อมรู้ซึ้งว่ามิควรรีบอ่านคำพิพากษาหรือประกาศสัจธรรมส่วนตัวเร็วเกินไป เพราะชีวิตนั้นเปลี่ยนแปลงเสมอ เช่นกันกับความคิดและจิตใจของคน ยืนมองถนนหมู่บ้านที่ทอดยาวไปข้างหน้าแล้ววนกลับมาที่เดิม ถามตัวเองในใจว่าเส้นชัยของมาราธอนนั้นอยู่ไกลแค่ไหน ด้วยหัวใจที่หอบหนักในกิโลเมตรที่เจ็ด ผมจะใช้หัวใจดวงเดียวกันนี้พาร่างกายตัวเองไปถึงเส้นชัยมาราธอนที่ทอดยาวออกไปอีกหกเท่าได้อย่างไร แต่จะว่าไปมันก็เหมือนกับทุกเส้นชัย ทุกจุดหมาย ซึ่งอยู่ไกลราวกับเป็นไปไม่ได้ในวันแรกเสมอ แปลกที่ในวันเริ่มต้นนั้น ผมรู้สึกเปี่ยมพลังอย่างยิ่ง อาจเพราะเป้าหมายที่ตั้งไว้นั้นใหญ่เกินตัวไปมาก วิธีเดียวที่จะทำให้รู้สึกว่าเราเหมาะสมกับเป้าหมายใหญ่ที่ตั้งไว้ คือขยายขนาดของหัวใจให้ใหญ่เท่าเป้าหมาย วอลต์ ดิสนีย์เคยบอกว่า ถ้าคุณฝันถึงมันได้ คุณย่อมทำมันได้ ส่วนเคอเท่ยุให้ฝันใหญ่ อย่าสร้างความฝันเล็กๆ มันไม่มีพลังที่จะขับเคลื่อนจิตวิญญาณ นี่คือคุณูปการของความฝันขนาดใหญ่ มันขับเคลื่อนหัวใจของเราให้เต้นแรง และหัวใจก็จะไปขับเคลื่อนร่างกายของเราอีกที ใช่ว่าไม่เคยวิ่ง ตั้งแต่ประถม มัธยม มหาวิทยาลัย กระทั่งวัยทำงาน ผมเป็นมนุษย์ที่
Sample complete. Ready to continue?